สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการก๊อปข้อความจากเว็บมาลง อ่า Microsoft Word ของเรานะครับ ก่อนอื่นให้เราเปิด Microsoft Word ขึ้นมาก่อนนะครับ เอ้ยไม่ใช่เปิดเว็บขึ้นมาก่อน เราอยากได้บทความแบบไหนนะครับ อ่า เช่นผมอยากได้ตัวนี้ ก๊อปมา <coughs> ผมอยากก๊อปมาหมดเลยนะครับ ผมกด Ctrl C นะครับ Copy หรือไม่ก็คลิกขวาตรงลากดำเนี่ยครับ Copy แล้วคราวนี้การมาวางใน Word เนี่ยมันจะมีหลายรูปแบบนะครับ ให้เราคลิกขวาในโปรแกรม Microsoft Word ก่อนนะครับ เนี่ยมันจะมีวางแบบอันแรกนะครับ ก็คือรักษาการจัดรูปแบบตามต้นฉบับจากเว็บเลยนะครับ <coughs> ก็คือมันจะมาหมดเลยที่เราลากดำมาเมื่อกี้นะทั้งโฆษณาทั้งเป็นรูปภาพอะไรพวกนี้ การจัดรูปแบบสีฟอนต์อะไรเงี้ยมันจะเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ อันนี้ก็คือวางแบบรักษาการจัดรูปแบบตามต้นฉบับนะครับ หรืออีกอันหนึ่งก็คืออันถัดมานะครับ จะเป็น ผสานการจัดรูปแบบ <coughs> ก็คือจะเห็นว่า อ่า มันจะมันจะจัดให้ให้แบบดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็คือ เว้นวรรคเนี่ยมันจะเอาออก พวกเว้นวรรคพวกสีต่างๆเนี่ยจะเอาออก มันจะเป็นสีขาวดำอะไรปกติ เห็นไหมครับ ตัวแรกปุ๊บ อันแรกเนี่ยจะเป็นแบบสีก็มาด้วย จัดรูปแบบก็มาด้วย แต่อันที่สองเนี่ย ก็คือช่องว่างอะไรมันจะเอาออก จะเอาแต่ตัวหนังสือสีดำมา ตัวเอียงอะไรก็ยังอยู่นะครับ ส่วนอันที่สามเลยก็คือ เราไม่อยากได้รูปภาพไม่อยากได้อะไรเลยนะครับ อยากได้แค่ข้อความล้วนๆ โดยที่ไม่ไม่ผสมอะไรมาเลย เดี๋ยวเราจะแต่งเอง รูปภาพก็ไม่เอาเนี่ยคือจะเป็นวางแค่เทคอย่างเดียว อ่า จะเห็นว่ามันก็จะให้แต่เทคมาล้วนๆเลย <coughs> ก็คือแล้วแต่ว่าเราอยากได้แบบไหนเลยนะครับ นี่ก็เป็นวิธีการที่เรา Copy ข้อความจากเว็บไซต์มาวางนะครับ ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอามาแบบต้นฉบับเลยล้วนๆ หรือว่าจะเอาแบบ เอาแค่ข้อความกับรูปภาพมา <coughs> โดยรูปแบบไม่ต้องเอา เรื่องที่สามเอาแต่ข้อความล้วนๆเลย นะครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่เพื่อนๆจะ นำ ข้อความที่ก๊อปจากเว็บมาใช้ใน Microsoft Word นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ